สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเยี่ยมพ่ออยู่ท่งอยู่ท่า เพิ่นโชคหมานหลายค่ะ พอดีมาเห็นเบิ่ง เอฟซีเบิ่งเด้อ นี่งัวน้อยจั่งใดเอาหัวไปตุรถพ่ออุทิศเนาะค่ะเนาะ หัวไปตุป้ายพุ้นแหม บ่ได้ไปตุหม่องอื่นเนาะค่ะ ก็เลยอดบ่ได้จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเลยนะ มันบอกโชคเฮาบ่ จั่งว่าแม่พิมพ์ว่านี่ล่ะ กับพ่ออุทิศ เฒ่า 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 โทรศัพท์ไปถ่ายเลยพุ้นนะ พ่อเฮาว่าคันแม่นงัวอยู่นี่ คันแม่นไปตุหม่องใดนี่มันออกโลดลาวว่า เบิ่งเด้อ เอฟซีเด้อ ว่ามันสิให้โชคเฮาบ่ แล่นมาหม่องหั้นก็งูตัดหน้า สิเข้ามาหาพ่อเฮานี่ล่ะ งูตัดหน้าค่ะ เอ้า บ่แม่นเป็นจั่งบุญเฮาล่ะบ่บาดนี้ ก็เลยดีใจหลายค่ะ จับโทรศัพท์ได้ก็ถ่ายคลิปเลย มาเยี่ยมพ่ออยู่ท่งอยู่ท่านี่ล่ะ เลี้ยงงัว เพิ่นโชคหมานหลาย เพิ่นก็เลยเอิ้นมาเที่ยวหาเพิ่นแหน่ว่าซั่น ดีใจหลายเนาะค่ะเนาะ งัวก็หัวก็ออกสองสามตัวละ ออกใหม่ๆก็มีว่าซั่น เบิ่งนำกันเด้อ เอฟซีเด้อ สิให้โชคแม่พิมพ์บ่ล่ะเอ้ย นี่ล่ะ พุ้นน่ะ สามตัวเด้อ เอฟซี งัวน้อยพ่อเฮา ตุหม่องใดได้เรื่องเพิ่นว่า มีเส้นอยู่เด้องัวตัวนี้ พ่อเฮาว่าเนาะ มันสิมักไปเฟียไปวนโลด คันเลขจะออกจั่งซี้นะ
ออกไปสี่มื้อ
ก็เบิ่งนำกันเด้อ เอฟซีเด้อ หล่าเอ้ย จะให้โชคแม่พิมพ์บ่ มาเยี่ยมฮอดหม่องฮอดที่ละเด้อ ให้ออกเด้อ กลับไปสิได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อีหล่ะ อันนี้ก็หัวก็ออกคือกันนี่เพิ่นว่า มีแต่ตัวสวยๆจ้ะ เอฟซี นะ บ่แคะ บ่ย้านคนเด้อค่ะ ไปจั่งซี้อยากมาใกล้โลด แต่ว่าไปก็บ่สนใจเพิ่นดอกค่ะ จอดรถไว้ก็พากันไปเล่นนำพ่อเฮาอยู่พุ้น จั่งใดล่ะมาตุรถ ตุพอตุหม่องป้ายพอดี เหลียวเห็นพอดีว่าซั่น พ่ออุทิศเลยก็เลยยิ้มแล้ว สิมานำโชคบ่ว่าซั่น 4360 นี่บ่ รถคันนี้ได้ฟรีเด้อ พ่ออุทิศว่า แม่นบ่พ่ออุทิศ
เราจะได้กันฟรีนั่นล่ะ แต่ว่ามันโชค
เป็นครบรอบแล้วเด้เนาะ เฮาเคยถืก 36 พร้อมวันอังคารนี่เนาะ พ่ออุทิศเนาะ มันสิมาให้อีกบ่ จั่งว่าว่านี่ล่ะ
ว่าเป็น 60 นี่แล้ว
360
รถคันนี้บ่ใครนั่นนี่มีแต่ตรงเลยดิ
รถคันนี้ออกก็ออกตรงๆเด้อค่ะ เอฟซี ซื้อมาทีแรกได้ป้ายมาปุ๊บก็ออกเลย 360 มาที่นี่ก็งวดที่สองมาออก 36 แม่นบ่พ่ออุทิศ
36
นั่นล่ะ พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ฟื้นมาแต่พุ้นล่ะจ้า
มามื้อนี้เกิดปาฏิหาริย์เกิด
มานี่ เกิดเรื่องแปลก งูน้อยมา อันงัวน้อยมา อันเอาหัวไปตุป้าย นี่ก็รถพ่อเฮาเด้อค่ะนี่ จังไดมันตรงกันพร้อมเด้อนี่ 9309 นี่ <laughs> หันหัวลงซื่อ
60 กับ 09 ตัวเดียวกันแหละ
นี่นะ ของเฮา 4360 ของพ่อเฮานี่ 9309 ซั่น มันก็ตัวเดียวกัน เบิ่งเอาเด้อ FC เด้อ ให้เป็นแนวทางก่อนเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เว้าสู่ฟังเนาะ เพิ่นน่ะบ่ไปไสเด้อจ้ะ วนอยู่หั่นล่ะ ไปวนทางหลังอีกแล้ว ตู้หน้าตู้หลังอยู่นี่ล่ะ เพิ่นมักแฮง เพิ่นน่ะ สามตัวเพิ่นสามนำโชคเพิ่นนี่ วนอย่างเดียวเลย บ่ไปไสเลยจ้ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์นะ อย่างมีโชคกันเด้อค่ะ มื้อนี้มาเยี่ยมพ่อดวงเฮง ก็เลยเจอของดีแล้วซั่น <laughs> มาให้โชคเฮาแล้ว นี่ FC เบิ่งนำกันโลดจ้ะ ให้โชคให้หมานนำกันเด้อ งวดสิมาเนาะค่ะเนาะ 16 พฤศจิกายน 64 วันนั้นแม่เพิ่นก็อยู่ไกลๆ เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาวนอ้อมอยู่รถแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศนี่ล่ะ บ่ยอมไปไสเลย ล่ะค่ะ หาเฮามีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ มาทงมาทาก็ได้ เด้อจ้ะ ให้โชคบ่นี่ แม่พิมพ์ก็เลยใช้ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาอัน หัวมาตุอยู่นี่นะ จังว่าพากันแนมเบิ่งนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ โชคให้หมานนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ให้เพิ่นมาให้โชคเฮาเนาะค่ะเนาะ น้องงัวน้อย นี่ค่ะ ก็เลยจับคู่มาให้แบบนี้ ก็เบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อ FC เด้อ มาทงมาทา มาหาพ่อดวงเฮงดวงหมาน เลี้ยงงัวเลย
เอาสิ
ก็อยู่อยู่ แต่ว่าหากอยู่บุญ
เห็นบ่
จ้า บ่อยู่จังซี่ บ่อยู่ ย้านคน ย้านอยู่เด้อ
ย้านอยู่
จังซี่เฮาก็ย้านอยู่
เดี๋ยวแม่เฮา
กว้านฮะ เถียงไฮ่เถียงนา
แม่เฮาคนรวยเด้อ นี่บ่ธรรมดาเด้อจ้ะ ไปซื้อรถเทื่อละเทื่อนี่ อันคันละอัน 800,000 แล้วก็ซื้อเงินสดเด้อ บ่ได้ผ่อนคือหมู่จ้ะ FC
เป็นคนบ่มีเครดิตจังซี่ล่ะ
จ้า
คนบ่มีเครดิต
เห็นว่าอยู่ป่าอยู่ทงอยู่ทาเนาะ ตะนาก็เป็นร้อยไร่แล้วเนาะแม่เฮาเนาะ
คนบ่
มีความสุข
นี่ล่ะจ้ะ เจ้าบ่กล้าให้เฮาเซ็นดอกติ
คนก็เว้าซื่อๆ ตรงๆ เฮาสิล่ะจ้า
ขายมันบ่ได้ดอก มันบ่ถึงกับมัน พอได้ใช้เงินทองก็ได้
มันมาส้นอยู่ดากครับ ที่แรกน่ะ เออ บักน้อยๆ นั่นน่ะ
เด้อจ้ะ ให้โชคบ่นี่ แม่พิมพ์ก็เลยใช้ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาอัน หัวมาตุอยู่นี่นะ จั่งว่าพากันแนมเบิ่งนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ โชคให้หมานนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ให้เพิ่นมาให้โชคเฮาเนาะค่ะเนาะ น้องงัวน้อย นี่ค่ะ ก็เลยจับคู่มาให้แบบนี้ ก็เบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อ FC เด้อ มาทุ่งมาทา มาหาพ่อดวงเฮงดวงหมาน เลี้ยงงัวหลายๆ เพิ่นว่า งัวนี่มันสิไปตุหม่องใดมันสิออกโลด เพิ่นว่าเนาะ จั่งใดล่ะว่ามาตุรถ บ่แม่นสิมาบอกโชคบ่ แล่นมากับงูตัดหน้าเด้อจ้ะ ก็เริ่มมากหลายแล้วว่าซั่นดอก ก็ลง FC เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ โชคให้หมานนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ